โชคมันมันเด้อ
ครับขณะนี้บอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ฮะ
กำลังจะเสี่ยงโชค
เราจะจับ นะครับ
ที่วัดหัวลำโพง
สามตัวก่อนนะครับ สามตัวก่อนอ่า
นี่ไหแรกนะครับนี่ไหแรก
สามตัวนะครับ
จะได้ตัวเลขอะไรมั่ง
ตัวแรกคืออะไรนะฮะ
ก็มาดูกัน
เก้าครับ เก้าครับ คือเก้านะครับอ่าเดี๋ยวขยับกล้องมา อ่า เก้านะครับ สามตัว มือสูงมือหมันตัว เอา หกครับ เก้าหกนะฮะ เก้าหก เอา อีกตัวหนึ่ง เก้าหกนะฮะอีกตัวหนึ่งครับนี่คือ สี่ครับ สี่ครับ สรุปว่าสามตัวแรกเก้าหกสี่ อ้าวเลขสองตัวกัน เลขสองตัวนะครับ สองตัวล่างสิ มันออกในทั้งล่างทั้งบนนั่นแหละ สองตัวนะครับตัวแรกครับจะเป็นอะไรครับ เก้าอีกแล้วครับอาเก้าไหลเดี๋ยววะ เก้านะครับ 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 ขีดเป็นข้างล่างคือเก้าครับ มางวดแรกศูนย์หาเนาะ งวดที่สองเป็นเท่าไรก็มาหนึ่งหาหาสามสามหา เราจับไปแล้วตัวแรกเก้าเนาะตัวที่สองครับ
อ่าครับ
ห้าครับ เก้าห้าครับ สรุปว่าเก้าหกสี่กับเก้าห้า อ่า ยิ่งยิ่งมันหมาเด้อเอา มานี่
จับไหแรก
ไหนี่ท่านก็จับก็บ่ได้ว่าเพราะว่ามันเป็นมาตั้งแล้วแล้วในไหนี้
ได้เก้าหกสี่ สองตัวได้เก้าห้านะครับ
จะเป็นเลขที่มันเขียนไว้ครับทั้งสองตัวสามตัวเลย
จับไหที่สองก็จะได้หนึ่งศูนย์เก้า
เราจะจับแค่ลูกเดียว นะ
ได้เรียกอย่างเก่า
ได้เลขยังก็เอาฉันว่าจับอีก
ก็ตามนี้นะครับ
กติค่าใจได้เห็นมั้ย
เออ บนบนบอกไหนี่สิ
อ๋อทีนี้มาดูไหที่สอง
เพราะว่าผ้าผ้าศพทั้งสองไหแล้ว
เมียน
ไหที่สองมีสามตัว
เอา
เอา อาร์ตเก่าหาไม่ใช่ง่ายมันเหรอวะ เก้าห้าสวยมาก เอา เฮงๆเด้อ มันมีถังทั้งสามตัวทั้งสองตัวครับอันนี้จับครั้งเดียวพอ
ได้ยังก็ตามเต้เอา
แต่มีเก่ามีห่าวะเดี๋ยวให้ลุ้นกันนะ อันนี้เป็นเลขสามตัวนะครับ หนึ่งศูนย์เก้าครับ เก้าอีกแล้ว
อืม
มีเก้าอีกแล้ว หนึ่งศูนย์เก้าครับ
ได้หนึ่งศูนย์เก้าจับไหที่สอง
หนึ่งศูนย์เก้าครับ
ครับตามนี้นะครับตามที่
ขอให้โชคดีครับเอฟซี
ทางช่องลงให้
สาวน้อยแพงทั่วโลกทั่วประเทศขอให้โชคดีครับ
ดู
ไอ้ไข่บอกโชค
เก้า
เพื่อ
หกสี่
ไอ้ไข่กับหลวงพ่อท่านใจเป็นให้โชค
ก็จะมีเก้าหกสี่เก้าห้าหนึ่งศูนย์เก้าถ้าจะเล่นสองตัวก็มี
โจให้โชคพี่โชคน้อง พี่น้องเขา โชคโชคมันมันครับ
ก็จะเป็นหกสี่เก้าห้าศูนย์เก้า
เดี๋ยวเขาไปทำบุญต่อ
ขอบคุณสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ออกไปข้างหน้านี่ก็ ซื้อ
ขอบคุณบัสโจบอสโจ
ลอตเตอรี่แล้วก็ไปถวายโลงศพครับ สาธุ
จากช่องเวียงแก่น Channel นะครับ
ห่วยว่ามันสิออก